ก็ปิดฤดูกาลไปเรียบร้อยนะครับสำหรับหนังในช่วงซัมเมอร์ของอเมริกานะครับต่อไปหนังก็จะกร่อยๆสักหน่อยนึงนะจะมาคึกคักอีกทีก็ประมาณกลางๆปลายๆตุลาไปจนถึงพฤศจิกาธันวาหนังที่จะมุ่งเน้นรางวัลออสการ์ก็จะเข้าฉายนะครับนี่ก็เป็น วัฏจักรของภาพยนตร์ฮอลลีวูดในอเมริกาแล้วก็พูดถึงผลกระทบทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นสุดสัปดาห์นี้หนังก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายมีแค่เรื่องเดียวที่เข้ามาใน top 5 นะครับอ่ะลองมาดูเลยอันดับที่5นะครับของหนังสุดสัปดาห์ทำเงินในอเมริกาในช่วงที่ผ่านมานะครับอันดับที่5 Twisters ลมพัดหวนมาอีกแล้วนะครับเข้าไปอยู่ในอันดับที่5กับรายได้ 7.4 ล้านเหรียญนะครับอันดับที่4เป็นหนังเข้ามาใหม่ครับเป็นอัตชีวประวัติของอดีตประธานาธิบดีคนที่40ของอเมริกาคือโรนัลด์ เรแกนหนังชื่อเรแกนนะครับมีเดนิส เควดรับบทเป็นประธานาธิบดีคาวบอยโรนัลด์ เรแกนเพราะว่าเป็นดารามาก่อนแล้วถึงมาเป็นประธานาธิบดีนะครับหนังเรื่องนี้ก็เปิดตัวไปสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเงินรายได้ 7.4 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับอันดับที่3 It Ends With Us โอ้โหยังเหนียวแน่นนะหนังโรแมนต์ดราม่าที่สร้างมาจากนิยายนะครับยึดอันดับ3ไว้กับเงินรายได้ 7.4 ล้านเหรียญนะครับอันดับที่2ก็เรียกว่าเหนียวแน่นเกาะติดหน้าเหนียวแน่น Alien Romulus นะครับอันดับที่2 9.3 ล้านเหรียญส่วนอันดับที่1โอ้โหทำลายสถิติมาเพียบเลยและเดี๋ยวเนี่ยวันเนี้ยจะทำลายสถิติอีกแล้ว Deadpool and Wolverine กลับมาอยู่ในอันดับที่1อีกครั้งหนึ่งนะครับเข้าฉายมา6สัปดาห์เต็มๆทำเงินรายได้เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย 15.2 ล้านเหรียญรายได้ทั่วโลก 1,262 ล้านเหรียญและที่บอกว่าลุ้นคือในวันนี้ซึ่งเป็นวันแรงงานในอเมริกานะครับก็มีการเก็บสถิตินะว่าหนังที่เข้ามาในช่วงซัมเมอร์จนมาถึงสิ้นสุดคืนนี้วันเนี้ยวันแรงงานเนี่ยถ้าเรื่องไหนเนี่ยทำเงินทะลุ600ล้านเหรียญนี่หมายถึงว่ารายได้ในอเมริกานะถือว่ายอดเยี่ยมและในวันนี้นะครับ Deadpool and Wolverine ทำลายสถิติไปอีกแล้ววันนี้ทำเงินรายได้เช็คเมื่อสักครู่นี้603ล้านเหรียญเป็นหนังเรท R ที่ทำเงินสูงสุดเป็นหนังช่วงซัมเมอร์ที่ทำเงินสูงสุดของปีนี้โอ้โห เขาแน่จริงๆนะ Deadpool and Wolverine นายแน่มาก